ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะปลูกบ้านนะครับของเรา ติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับงบไม่มากนะครับมองหาที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ เหมาะเลยนะครับด้านหน้านะครับติดถนนนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆได้นะครับเพราะว่านี้นะครับ นะครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับทุกคนจะต้องผ่านที่ดินของเรานะครับเวลาเขาจะเข้าไปบ้านนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสามสองสามหนึ่งนะครับออกไปนี่นะประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับนิดเดียวนะครับนี่ครับถ้าเรามองไปนี่นะเราจะเห็นเสาไฟฟ้าอยู่นั่นนะครับนั่นคือถนนทางหลวงชนบทนะครับถ้าเราไปนี่นะครับนะนะครับไปเนี้ยนะครับนะ ทางนี้จะไปทาง โรงเรียนเจ้นหัวไปตลาดบางหลวงนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงไปด้านหน้านะครับถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับอยู่ที่สี่ร้อยนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตลาดบางหลวงนะครับก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับออกไปนี่นะครับเราเลี้ยวขวานะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง ถนนใหญ่เส้นสามสองหนึ่งนะครับมาลัยแมนนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ สิบกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่สิบเก้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่หกสิบแปดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่หกสิบเก้ากิโลนะครับ นะครับของเราจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับจากถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับสี่ร้อย สี่ร้อยเมตรนะครับนิดเดียวนะครับ ครับอ่ะผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ ติดแนวรั้วนี่เลยนะครับในบ้านเพื่อนบ้านนี่นะนะครับนี่ครับแนวรั้วติดกันเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับติดกันนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตของเรานะครับตรงต้นมะม่วงนะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณสิบเก้าเมตรเนี่ยครับไปนี่สิบเก้าเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับของเราก็ไปตามแนว รั้วเพื่อนบ้านนะครับไปตามนู่นเลยนะครับนี่ ครับความลึกนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเมตรนะครับลึกไปยี่สิบห้านะครับของเรา ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับที่เราเห็นเหมือนทิวต้นไม้นะครับนั่นนะครับความลึกยี่สิบห้าเมตรนะครับในส่วนนี้จะเป็นที่ดินของเรานะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ ห้าแสนนะครับที่ดินเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะครับขาย ห้าแสนนะครับ ของเราต่ำกว่าถนนนะครับนี่ครับจากพื้นถนนนะครับลงไปหาที่ดินของเรานะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับลึกถึงเจ็ดสิบเซนนะครับถ้าถมถม หน่อยนะครับปลูกบ้านก็ได้นะครับ ในอย่างคุณลุงนะครับคุณลุงเขาก็ไม่ได้ถมนะเนี่ยครับ เขาก็ยกพื้นสูงนิดหน่อยก็ปลูกบ้านได้แล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากให้สวยนะครับ นะครับถมให้เต็มนะครับสวยเลยนะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตเรามาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับแนวเขตเรานะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะนะครับหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ สิบเก้าเมตรนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนเนี่ยนะครับ ครับทิศตะวันออกนะครับด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับของเรา ตรงไปนี่เลยนะครับของเราจะติดตรงด้านหลังบ้านของคุณลุงนะครับแต่คุณลุงบอกแล้วนะครับว่าถ้ามีการซื้อขายกันนะครับวางมัดจำไว้นะครับเดี๋ยวคุณลุงเขา จัดการเอาออกให้เรานะครับหรือให้เรานะครับของเราก็ได้แนวตรงๆไปนี่เลยนะครับความลึกนะครับจากตรงนี้นะครับเลยตรงบ้านไปนะครับก็จะลึกอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับของเราเป็นเหลี่ยมสวยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ห้าแสนนะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ